เข้าพรรษาปีนี้เราปรับเปลี่ยน การถวายเทียนพรรษา หลอดไฟให้กับวัด กันนะครับ ถ้าปีนี้เรา ถวายหลอดไฟที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ก็จะเป็นการ ช่วยวัดประหยัดค่าไฟ ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า รายได้ต่างๆการเข้าวัดทำบุญก็ลดลง พระท่านก็รายได้รายจ่ายก็มี รายได้ก็น้อยรายจ่ายก็ยังคงเดิม เนาะเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการ ถวายหลอดไฟให้วัด มาเปลี่ยนเป็นถวายหลอดไฟโซลาร์เซลล์ ให้พระ เอาไปไว้บนหลังคากุฏิ แล้วเออศาลา แล้วก็แสงสว่างเมื่อดวงอาทิตย์ตก หรือดวงอาทิตย์มืดเมื่อไหร่ไฟก็สว่าง นะครับลด เอ่อภาระค่าไฟฟ้า ลดปัญหาเรื่องการ จุดธูปจุดเทียนแล้วลืมไฟไหม้ แล้วก็ เป็นการช่วยกันใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ นะครับ หลอดไฟก็แล้วแต่ท่านจะใช้ประมาณไหน เออลองดูตามความเหมาะสมมีให้เลือกหลายแบบนะครับ สำหรับหลอดไฟที่ใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์ก็มีให้เลือกหลายแบบมีทั้งหลอดแบบนี้สปอตไลท์ เออก็มีหลายขนาดตั้งแต่ สี่สิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ สองร้อย สามร้อย วัตต์ อันนี้ก็จะเหมาะเป็นไฟหลายทาง ทางเข้าวัดหรือว่าต้องการแสงสว่างมาก แล้วก็พุ่ง เอ่อไปในที่กว้างนะครับ อันนี้สปอตไลท์ ก็ได้นะครับหรือจะเป็นหลอด หม้อข้าวอย่างนี้ก็ได้ที่เปิดตามกุฏิศาลา หน้าโบสถ์ ทั้งหลายเนี่ยฮะเราลอง ลองลองดูนะครับปรับเปลี่ยน ถ้าถ้าใครเห็นด้วยลองดูนะครับอันนี้หลอดชุดหนึ่งมันก็ไม่กี่บาท แต่ถ้าหากว่าท่านมีสตังค์เยอะ เอออยากจะได้แสงสว่างมากๆท่านก็ใช้ ขนาดวัตต์สูงๆเนี่ยขนาดนี้อย่างสองร้อยวัตต์นะครับหรือร้อยวัตต์แล้วแต่ ลดละเลิกช่วยกัน เพิ่มแสงสว่างโดยเป็น พลังงานสะอาดจาก แสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายค่าไฟให้แก่วัดให้แก่พระ ในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยอันไหนที่เราลดกันได้ช่วยกันได้ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผมเองปีนี้ เข้าพรรษาปีนี้ก็จะขอถวาย หลอดไฟ ที่ใช้โซลาร์เซลล์ เพื่อ แสงสว่าง ที่กิจการ ใช้ในกิจการภายในของวัดนะครับ ลดละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเพียงเท่านี้แหละครับ